จิวะสวัสดีค่ะวันนี้จะมาอ่านน้องมะพร้าวจอมเปิ่นอีกแล้วนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่ากินลูกอม นั่นเลยค่ะ เรื่องสยอง เมื่อวานตอนเย็นฉันเจอเรื่องน่ากลัวมากๆด้วยล่ะ ที่ตึกตีสี่ อะไรเหรอ เมื่อวานตอนที่พวกเราเล่นกระโดดยางเสร็จ ตอนที่แยกกันกลับบ้านฉันก็นึกว่า ลืมส่งการบ้านวิชาดนตรี ทีนี้ ห้องดนตรีตึกตีสี่มันอยู่หลังโรงเรียนใช่ปะ แล้วก็รีบวิ่งลัดไปทางสวนกล้วยไม้อะ ตอนนั้นแค่หกโมงครึ่งเองอะมันก็เริ่มมืดแล้ว พอมองไป ไปหน้าห้องน้ำกับห้องดนตรียังมีไฟเปิดอยู่สองดวง ฉันเลยรีบส่ง ขึ้นไปส่งงาน พอทีนี้พอลงมา อยู่ดีๆก็มีเสียงหมาหอนกันใหญ่เลยเห็นได้ยินเสียงพูดว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย ลอยออกมาใต้สายลมด้วยสิ่งที่ฉันกลัวมากก็เลยปวดฉี่ขึ้นมา ฉันรวบรวมความกล้า เดินไปเข้าห้องน้ำพอวิ่งไปถึงห้องน้ำเท่านั้นแหละ ก็มีกลิ่นเหม็นเหมือนมีอะไรตายโชยมา พอมองเข้าไปในห้องน้ำก็ประตูส้วมห้องสุดท้ายเปิดอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆอยู่ในนั้น พอเดินเข้าไปดูในนั้นก็เจอ โอ๊ย เด็กห้องสามคนหนึ่งเงยหน้าขึ้นมาน้ำตาไหลทองแล้วพูดว่า พี่คะช่วยด้วยหนูกดส้วมไม่ลงอ่ะ เฮ้ย อ๋อกลัวใช่ไหมเออ ก็น่ากลัวอยู่หรอกนะ เฉพาะตอนแรกอ่ะ อืม อืมมาค่ะ